จากอาการที่เห็นไปเมื่อตะกี้นะครับก็เป็นอาการของปั๊มมาตัดต่อถี่ๆนะครับคือตัดต่อถี่แบบผิดปกตินะครับเพราะปกติมันจะต้องตัดต่อมันจะยาวกว่านี้นะครับจะไม่ถี่ขนาดนี้นะครับ ก็สาเหตุเป็นไปได้สองอย่างนะ สาเหตุเป็นไปได้สองอย่างคือหนึ่ง ถ้าเสียงที่มันตัดต่อถี่ๆเป็นในขณะที่ว่าไม่ได้ใช้น้ำนะ ถ้าไม่ได้ใช้น้ำแล้วเป็นเสียงแบบนี้แสดงว่าเช็ควาล์วรั่วนะแล้วก็ถอดเช็ควาล์วออกมาตรวจสอบแล้วก็เปลี่ยนดูนะ เนี่ยตัวนี้คือเช็ควาล์วนะครับก็คือซีลดำๆเนี่ยมันอาจจะเปื่อยหรือมันสึกหรอหรือเป็นร่องลึกเนี่ยครับแล้วก็ถอดแกะซีลยางตรงนี้มาเปลี่ยนก็ได้นะครับ หรือจะเปลี่ยนทั้งหมดก็ได้นะครับอาจจะเปลี่ยนแค่ซีลยางหรือจะเปลี่ยนทั้งหมดทั้งชุดก็ได้นะครับ เท่านี้เองก็จะหายละนะครับอันนี้เป็นอาการที่ เป็นตอนที่ขณะที่ไม่ได้ใช้น้ำนะ หรืออีกกรณีหนึ่งเป็นในขณะที่เราเปิดน้ำใช้นะครับขณะที่เราใช้น้ำเปิดก๊อกหรืออาบอาบน้ำเนี่ยแล้วมันมีอาการตัดต่อทีๆแบบนี้แสดงว่าเอ่อน้ำมันเต็มถังนี้นะครับก็คือปกติมันต้องมีน้ำกับอากาศอยู่ประมาณครึ่งๆเนาะ แสดงว่าน้ำมันเต็มถังมันเลยทำให้การทำงานเนี่ยมีการตัดต่อทีๆวิธีแก้ก็ง่ายๆนะครับก็ดึงเอ่อดึงปลั๊กไฟออกเนาะแล้วก็ปิดน้ำปิดน้ำปิดไฟนะแล้วก็ ถ้าเราสังเกตเห็นเป็นจุกตรงนี้บางทีก็สีเหลืองสีเทานะ ก็หาอะไรแข็งๆมา สอดเข้าไปในร่อง แล้วก็หมุน ตอนเราเปิดมาเนี่ยอาจจะมีน้ำพุ่งมาแรงนิดนึงไม่ต้องตกใจนะครับเพราะว่ามันมีแรงดันน้ำอยู่ในนี้เนี่ยนะครับก็ไม่เป็นอันตรายเลยนะมันอาจจะแค่เปียกเฉยๆนะครับ ก็เปิดมาแล้วก็ให้น้ำมันไหลออกมานะครับ ปล่อยน้ำทิ้งไปให้หมดเลยนะครับแต่บางทีมันอาจจะไหลช้าเราก็เปิดฝาไล่อากาศช่วยนะด้านบนเนี่ย เราเปิดตรงนี้ช่วยเพื่อให้อากาศนี้มันดันลงไป มันจะได้แบบไปดันน้ำออกให้เร็วขึ้นนะครับ เอาจนน้ำหมดหรือใกล้หมดนะครับแล้วก็ปิดกลับเข้าไปคืน หลังจากนั้นก็ทำการเปิดน้ำเปิดไฟแล้วก็ใช้งานได้เป็นปกติเพียงเท่านี้ ปั๊มของท่านก็จะกลับมาทำงานเป็นปกติเหมือนเดิมแล้ว ความรู้ดีๆมีไว้แบ่งปัน